มาปัญหาเงินทองกันนะครับ คือหลายคน inbox เข้ามาถามผมว่า ทำไม เติมเงินแล้ว point ไม่เข้า point ไม่เข้านี่ไม่ใช่หมายถึงว่า เงินไม่เข้าบัญชีนะครับ คือเงินเข้าบัญชีแต่ point ไม่เข้า มันก็อาจจะมีปัญหาหลายๆอย่างครับ คือคุณไม่ได้ตั้งค่าการเติมเงิน ไม่ได้ตั้ง TM Top Up URL นะครับ ไม่ได้ตั้ง API Passkey หรือตั้งแล้วแต่ตั้งค่าไม่ถูกต้องหรือตั้งค่าไม่เหมือนกัน นะครับ ก็คือเราเข้ามาที่ระบบ Control Panel คือหลังร้านนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่าระบบนะครับ เราจะเจอกับหน้านี้นะ ต่อมาเราก็ตั้งค่าการเติมเงินนะครับ กดเข้าไปเลย เนี่ยครับ ข้อมูลพวกนี้เนี่ยจะใช้ พ่วงกับระบบของ TM Top Up นะครับ ในระบบ TM Top Up ก็จะเป็นหน้าของ ตั้งค่าการเติมเงินนะครับ ตัวแรกเลย TM Top Up ID มันคืออะไร มันคือ ID ที่อยู่ต่อท้าย URL เติมเงินที่เขาเตรียมไว้ให้ ที่หน้า ภาพรวมบัญชีครับ นี่นะครับ ภาพรวมบัญชี ในภาพรวมบัญชีเนี่ยก็จะมีลิงก์สำหรับเติมเงินนะครับ ก็ก๊อปลิงก์ตรงนั้นมาเลย นะครับ แล้วก็เอามาใส่ในนี้ นะครับเท่านั้นเอง แค่นี้เองครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ส่วน API Passkey คุณตั้งค่าเป็นตัวอะไรก็ได้ ขอให้มันมีสัก 10 หรือ 15 หรือ 20 ตัวอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กหรือตัวใหญ่ แล้วก็ตัวเลขนะครับ ถ้าใครรังสรรค์ข้อความตรงนี้ไม่ได้ หรือจินตนาการไม่พอ ก็กดสุ่มตรงนี้เลยครับ ติ๊กถูกนะครับ แล้วกดบันทึกข้อมูล นะครับ ไม่ไป คือตรงนี้เนี่ยระบบจะสุ่มให้เองครับ นี่ครับ สุ่ม passkey เรียบร้อย กรุณานำโค้ดไปใส่ที่ TM Top Up ตั้งค่าการเติมเงิน API Passkey แล้วก็เนี่ยครับ เป็นโค้ดที่ ระบบตั้งค่าไว้ให้นะครับ ทีนี้เราจะไปตั้งค่าหน้า TM Top Up ต่อนะครับ นี่ครับก็จะเป็นข้อมูลประมาณนี้ ไปที่หน้า TM Top Up ครับ ไปที่ API Passkey นะครับ วางครับ ส่วน API URL นะครับ ผมพูดเร็วไปนิดนึง API URL ก็นี่ครับ API URL นี่เลยครับ ก๊อปใส่ ก๊อปไปเลย ก๊อปปี้ เสร็จแล้วครับ บันทึกการตั้งค่าเลยครับ เสร็จแล้ว เท่านี้เอง นี่ครับ ตั้งค่าสำเร็จ เท่านั้นเอง ยากไหมครับ ผมว่าไม่ยากนะ เรื่องอะไรกว่าที่จะมีปัญหา เอาไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ผมนึกอะไรไม่ออก โอเคครับ ยังไงขอบคุณมากที่รับชมครับ